คุณแม่วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของคุณลีดี
ใช่ค่ะ ก็สนับสนุนคุณเพื่อนค่ะ คือก็เห็นกันตั้งแต่อยู่ในวงการตัวแม่เนาะ ตอนนี้เขาก็เป็นวงการตัวแม่อีกเหมือนกัน ก็คือตัวแม่เรื่องการให้นมบุตร <laughs>
ให้นมบด <laughs> เขามารันทั้งแฟชั่นทั้งผลิตภัณฑ์เพื่อคุณแม่โดยตรงเป็นไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ ก็ได้สนับสนุนเขานะคะ คือตอนตอนที่ท้องอยู่เขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้ ก็ชอบมาก แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าคุณแม่ต้องใช้อ่ะ คือตั้งแต่มาสก์ท้องเอ่อครีมที่ทาท้อง
อืม
ก็คือนิวไม่มีแตกลายเลย
ไม่มีรอย
อ่า
ไม่มีเลย
เออ
อืม
ของเขาดีเขาเป๊ะจริง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอคลอดน้องมาแล้วก็ใช้บราของเขาต่อ
อืม
ค่ะ
มันดียังไง
มันสะดวกค่ะ จากที่ตอนคือเราเราใช้อ่ะ แล้วแล้วคุณแม่เราอ่ะ อยู่ใกล้ๆ คุณแม่เราก็มองว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีอะไรที่มันแบบแบบว่าช่วยเหลือมนุษย์แม่เยอะเนาะ สมัยรุ่นแม่ไม่เห็นมีเลยอะไรเงี้ย เออ ก็ปล่อยนมยานไปอะไรเงี้ย คืออันนี้คือแบบ เออสำหรับยุคนี้ถ้าคุณแม่ยุคนี้เนี่ยมีมีบุตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเชฟก็จะกลับมา เป๊ะนมก็จะแบบว่าไม่คล้อยอะไรเงี้ยแล้วเวลาให้นมก็คือจะมีแบบฟังก์ชันในการเปิดให้นมง่าย ๆ ไม่ต้องไม่สะดวกสบายไม่โป๊อะไรเงี้ย
ก็เป็นอันเพื่อคุณแม่จริงๆเนาะอ่ะมาถึงเรื่องของเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
น้องสเปซเป็นไงบ้างโตวันโตคืน
ค่ะ ใหญ่ยาว
ใหญ่
พ่อเขาบอกอย่างนั้น
อ่า
ใหญ่ก็คือแบบ เออ ตัวใหญ่
เออ
ยาวก็คือขายาว
อ่า
เอ อทั้งใหญ่ทั้งยาว
ค่ะ
เออ
ค่ะ เขาอวดเลยค่ะ
เพราะเคลมเลยรีบเคลม
เห็มใช่
เป็นไงแล้วเลี้ยงดู เป็นเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่าย คือตั้งแต่ในท้องคือเขาก็ไม่ค่อยแบบ คือเราเราไม่มี ไม่มีแพ้ท้องอะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่พอพออยู่กับเราในท้องเนี่ยก็ก็ไม่มีแพ้ท้อง พอคลอดออกมาก็เลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าสามเดือนครึ่งแต่แบบความได้แล้ว
พร้อมได้แล้วค่ะ
จริง
เร็วค่ะ แล้วก็ตัวยาวตัวใหญ่ เพราะว่าเราก็ให้นมแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือยังไม่หยุดเนาะ
ไม่หยุดค่ะ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดปั๊มนมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ก็มีเครื่องปั๊มพกติดตัวมาเป็นแฟชั่นเลย
เออ
ทุกวันนี้คือ
เขามาถึงยุคนี้แล้ว
ต้องถือเครื่องปั๊มนมไปด้วยออกงานไปด้วย
ใช่ ใช่ ก็เคยสังเกตคุณแม่ที่แบบเขาใช้ชีวิตในการออกไปข้างนอกทำงานหรือแม้กระทั่งอยู่ร้านอาหาร แล้วก็มีแบบผ้าคลุมปั๊มนมเนี่ย
อืม
เออ
มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำบ้างอ่ะ
อ่า
มันไม่มีความอายเลยนะเราเรียกว่ายิ่งภูมิใจ
เออ อืม
ว่าเรามีน้ำนมให้ลูกโอ้
เออ
จริง ใช่ค่ะ
ใครเห่อะกว่ากันคะพี่ถ้าเวลา
พ่อเขาเป็นไงบ้าง
พ่อคะ คือช่วงเนี้ยมีงานเยอะทั้งละครทั้งอีเวนต์ทั้งทำ
อืม
YouTube ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้อยู่เต็มเวลา
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนิวและโชคดีที่นิวมีพี่เลี้ยงด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนกลางคืนนะนิวก็อยู่ดูเอง คือให้พี่เลี้ยงพัก
อืม อืม
พี่เลี้ยงก็จะดูอยู่ตอนกลางวัน เราก็ กะยามกลางคืน <laughs> ใช่คุณพ่อเขาก็จะมาเล่นตอนเช้าก่อนไปทำงาน
โอ้เราก็แบบสู้ตายเหมือนกันนะ
แล้วก็พอกลับบ้านมาตอนกลางคืนก็คือลูกหลับแล้วอะไรเงี้ย
แม่ได้
พ่อ
ได้นอนเต็มอิ่ม
แม่เหรอคะ
เออเต็มอิ่มไหมแม่
ไม่มีคำว่าพัก
เออ มันมันมันลดลงไปอีกไหม
กี่กี่ชั่วโมงนะคะ
มันลดลงไปไหม
มันลดไปไหมเออ
เราสังเกตตัวเองก็ลด แต่ว่าคนอื่นเขาบอกหูลดอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เออก็ลด ลดแบบ
ใช่มันดูลดมันดูลดไวมากแม่
จริงเหรอจริงป่ะ
อืม
เอ้ย
จริงเออ
เพราะว่าเป๊กอะกดดันนิวนะ
ว่า
เธออย่าอ้วนอย่าเพนะ
เออ
นี่บอกใจเย็นนี่สามเดือนอยู่เลย ให้โอกาสนิดนึง รอก่อนนะอะไรเงี้ย
แล้วทำไมมาขู่อย่างนั้นล่ะ
ก็ใช่เขากลัว กลัวเราเขาบอกว่า อย่างคุณแม่เป๊กอะ คลอดมาปุ๊บอะ ก็คือหุ่นก็ไปเลยอะไรเงี้ยเขาแบบคุณแม่ก็เคยบอกว่าระวังนะ อย่ากินเยอะอะไรเงี้ย ก็คือเราก็จะเลือกกิน คุณแม่ที่ที่คลอดใหม่ ๆ ก็จะต้องเลือกกินอาหารที่แบบมีคุณภาพสุขภาพดีสำหรับแม่ด้วยไม่แบบไม่เป็นไขมันสะสม
อืม
แต่ว่าจริง ๆ ช่วงเนี้ยไอ้ขาขาหมูอะไรงี้นะสามชั้นนะกินได้นะ
เออ
กินได้นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันคือคอลลาเจนที่ทำให้ผลิตน้ำนม
อ่า
ใช่ช่วงนี้ก็กินไปเลยแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนเพราะว่าไม่มีเวลาให้อ้วนเลยค่ะ มันมันมัน burn ตลอดเวลาอืม
มันได้ burn มันได้เผาผลาญ
ใช
เอ่อแต่ว่าชีวิตคุณแม่ก็แบบเต็มเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แบบหนักหนาเหมือนกันเนาะ
ยี่สิบสี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ตอนแรกก็คือกะว่าจะไม่รับงานเลย แต่ว่าหลังๆก็มีติดต่อเข้ามาเราก็ต้องรับด้วยเพราะว่าอยู่บ้านมันก็จะแบบ มันเราเป็นคนชอบทำงานมันเหงาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกไปเจอคนอื่น ออกไปทำงานออกไปใช้ energy อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย แบบคืนความเป็นตัวตนนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็มีช่วงแกปให้แกปได้แวะไปรับงานได้บ้าง
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำค่ายเพลงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเอ่อเป็นรายการใหม่ ๆ ของค่ายด้วย ประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วค่าตอนนี้เป็นไงบ้างเห็นเห็นตอนนั้นหาออดิชั่นหาเด็กเข้า
ใช่ เข้าสังกัดจาก
เข้าสังกัดเต็มไปหมดเลย
ค่ะออดิชั่นทั่วประเทศ เจ็ดร้อย คน ตอนนี้เหลือ สิบแปด คน แล้วก็กำลังจะทำเป็นรายการคายตะขาบ รายพูดได้ใช่ไหม
พูดได้
พูดได้
รายการคายตะขาบเนี่ยเป็นเรียลิตี้ที่แบบเอาเด็ก สิบแปด คนที่เราคัดอะ
อืม
มาหาทายาทคนต่อไปของนิวอะไรเงี้ย
อ่า
คนต่อทายาทนิวต้องตะ
เป็นดูโอ
โอ
อ่า
อืมใช่ค่ะ
้ ต้องตะโกนต้องแผดเสียง
ต้องแบบโอ้ต้อง
ต้องแผดแผดเออ
ทุกเพศทุกวัยแอล
เออ
จี บี ที ก็มีเอ่อ Women Plus Size ก็มี นิวนิวคัดมาแล้วว่าทุกคนมีศักยภาพเพียงพอที่จะมาแบบร้องเพลงให้กับทุกคนฟังแล้วก็ เป็นแบบทายาทนิวได้อะไรเงี้ยก็จะไปดูกันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง วันอาทิตย์ที่ สิบสอง นี้นะคะ สิบเอ็ด โมง ในช่องของ อ่า YouTube บี บี ดี Entertainment ของนิวเองค่ะ ก็จะไปดูว่าใครคือ สิบแปด คนที่จะมาเป็นทายาทคนต่อไปของนิวค่ะ
เราได้เห็นแววบ้างหรือยังสิบแปดคนที่ที่เราเลือกมา
เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าศักยภาพของเขามันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเราก็จะมาเราเราใช้ความเป็นนิวใน ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เราเคยเป็นหนึ่งในผู้สมัครแบบ เรียลิตี้
อืม
เรียลิตี้การแข่งขันแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับน้องๆ
อืม
ทุกคนออกมาก็คือแผ่ได้เหมือนแม่นิวทุกคน
แน่นอน
การันตีค่ายนี้คือเลิศ
เลิศค่ะ บี บี ดี ค่ะ
เออ
เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ